สวัสดีไอ้เด็กใหม่ ยินดีต้อนรับสู่กลุ่มของเรานะที่นี่เรายินดีต้อนรับอย่างยิ่งเลย
สวัสดี เออ จะถามอะไรเองหน่อยได้ไหม
เองจะถามเรื่องอะไรล่ะบอกมาได้เลยนะจะตอบได้ทุกเรื่องเลย
ตอนที่ฉันเข้ามาในหมู่บ้านแห่งนี้น่ะฉันเห็นเรือนไทยอยู่หลังหนึ่งที่มันอยู่บริเวณทางสามแพร่งนะ ไม่ทราบว่านั่นเป็นเรือนของใครเหรอทำไมมันดูเก่าๆจังดูเหมือนไม่มีคนอยู่เลย
ตรงนั้นเองนะหรือคือเรื่องราวมันเป็นประมาณนี้ล่ะ ย้อนกลับไปในสมัยอยุธยาตอนปลาย ได้มีสองผัวเมียคู่หนึ่งผู้ผัวชื่อว่านายบุญเลิศและผู้เมียชื่อว่านางดวงเดือนเป็นชาวอยุธยาโดยทั้งสองนั้นเป็นนักดนตรีที่สีซออยู่ในวงปี่พาทย์แห่งหนึ่งของอยุธยาต่อมาเมื่ออยุธยาล่มสลายลง พวกเขาจึงพากันหนีออกมาจากอยุธยาจนมาถึงบริเวณดินแดนโจนาโดยข้ามเทือกเขาตะแบกมายังดินแดนโจนาส่วนที่สอง เมื่อพวกเธอนั้นข้ามมาบริเวณดินแดนโจนาตอนวันออกเฉียงเหนือพวกเธอก็ตั้งใจว่าจะปักหลักทำถิ่นฐานไว้ที่นี่แต่ต่อมาก็ได้เกิดเหตุน่าสลดขึ้นเพราะว่ามีชาวบ้านนั้นได้ไปพบศพของพวกเธอที่ถูกฆ่าตายอยู่ในบ้านหลังนั้นคาดว่าน่าจะโดนโจรปล้นและถูกสังหาร แต่ทว่าหลังจากนั้นถ้าใครไปเดินแถวบ้านเขาพวกเธอในตอนกลางคืนก็ได้ยินเสียงแปลกๆคล้ายๆผีซอแต่ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนสี ชาวบ้านเรียกเพลงนั้นว่าเพลงมรณะกล่าวก็คือว่าถ้าใครได้ยินเพลงนั้นมานะไม่ว่าจะสดๆหรือจากกล้องนะคนคนนั้นน่ะจะต้องตาย
แสดงว่าถ้าเราไม่ได้ยินเสียงเพลงนั้นนะเราจะไม่ตายใช่ไหม
น่าจะใช่แหละเพื่อน
อ๋อ เรื่องมันเป็นแบบนี้เอง ขอบใจนะที่เองนะเล่าให้ฉันฟัง เดี๋ยวนั่นมันพวกแก๊งนกคุมรีนี่หว่า ดูท่าแล้วพวกมันคงไม่มาดีอย่างแน่นอน เห็นทีเราคงจะยังกลับเข้าบ้านไม่ได้แล้ว คงต้องไปหาที่ซ่อนตัวก่อน โอ้ยไงนี่เจอไอ้เด็กนั่นหรือยัง
เจ๊เลยครับ นายท่าน มันเข้าไปในซอยหนึ่งที่เป็นซอยแคบเล็กๆรกๆร้างๆพวกผมไม่กล้าเข้าไป ก็เลยก็อะไรก็รู้สึกจากแต่นายท่านก็เลยครับท่าน
ช่างขี้ขลาดซะจริงๆช่างเถอะพวกเราจะไปที่ซอยนั่นเพื่อไปจับไอ้เด็กนั่นมาไปกัน